สวัสดีเพื่อนๆทุกคน เดี๋ยววันนี้ เราจะพาไปชิมอาหารอร่อยย่านคลองสานกัน เราตามกันไปเลยนะว่าวันนี้เราจะกินอะไร
ตามทับทิมกันไปเลย เราเริ่มต้นเดินจากไอคอนสยาม
นี่ก็เป็นถนนย่านเจริญนคร เราไปดูกันเสียงดังหน่อยนะเพื่อนๆ ดูว่าเราจะไปทานอะไรกันวันนี้ นี่เป็นระหว่างทางที่เราเดินกันมา ใกล้จะถึงจุดหมายของเราแล้วนะ แล้วเราก็มาถึงซอยเจริญนคร9อยู่ตรงข้ามกับวัดสุวรรณ
ค่ะสิ
ไปกันเลย ต้องเดินเข้าไปหน่อยนะ เดี๋ยวเราใกล้จะถึงจุดหมายของเราแล้ววันนี้ ทางเข้าจะลึกลับหน่อยนะ ใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ทำไมมันถึงลึกลับแบบนี้
<laughs> ลึกลับมากๆเลย
ของฉันหนูต่อลึกไปแล้วอ่ะ มันเหมือนหมู่บ้านอันนี้
มันเป็นทางตอกซอยเล็กๆ แล้วเราก็มาถึงร้าน
ถึงร้านแล้วพอถึงก็จะมีไฟมีทีวีให้ดู
ใช่มีทีวีด้วยนะ เรามาถึงร้านแล้วนะ
แล้วก็เป็นเก้าอี้เป็นแบบไม้
ใช่ ร้านนี้คือร้าน อะไรวะ
ยำรสเด็ดยำรสแซ่บ
ร้านยำรสแซ่บนั่นเอง นี่เป็นเมนูอาหารวันนี้ อาหารอีสานอีกแล้ว
ทำไมเก้าอี้หนูเป็นแบบเนี้ย
ก็ใส่ลงไป หอมแดง
ระหว่างรออาหารเราก็กินน้ำเปล่ากัน ทำไมหน้าป้าป่าบานอย่างนี้ <laughs> ชื่นใจไหมคะ เดินมาไกลเลย <laughs> เดี๋ยวเรารอกินอาหารกันนะ
ถ้าอยากกินด้วยสิกินไหม กิน
ดูอาหารมาแล้ว ต้ม
ราคา
แซ่บกระดูก
ตอนถ่ายเสร็จขอดูหน่อยนะคะ
อ่อน ส้มตำหอย ดอง เมนูอาหารของทับทิมไข่เจียวหมูสับกับข้าวสวย ใช่ไหมคะไหวแค่ขี้มูกโชว์เพื่อนได้ไง กินกันเลยนะ สุดท้ายไก่ทอดสมุนไพร สำหรับทับทิมเอง
อาหารเกลี้ยง ไม่เหลือแม้แต่นิดเดียว มีไข่เจียวนิดหน่อย ค่าเสียหายมื้อนี้ 275 บาท
เรากินกันอิ่มแล้วเรากำลังจะกลับบ้านแล้วร้านนี้กินอร่อยไหมคะ
เขาบอกตอบว่าอย่าไปดูในช้อปปิ้ง
ครับ โอเค หลังจากที่เรากินกันเสร็จแล้วเนาะ อาหารก็อร่อยมาก แต่ไกลหน่อย เพื่อนๆว่างก็แวะมาทานกันได้นะ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราลาไปก่อน เราลากันไปก่อนนะ บ๊ายบาย หน่อยค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกดจะได้ไม่พลาดคลิปนี้ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ ไปกันต่อได้เลย
ไปกันต่อค่ะ